สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณนะครับในช่วงของ 1-15 มีนาคม 2566 นี้นะครับเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนา สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 ก็ได้นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็ description ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมกันก่อนมีดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8ได้โคจรไปอยู่ในราศีเมษนะครับเป็นภพตำแหน่งเรือนสหัชชะคือเรือนแห่งการติดต่อการสื่อสารหรือเพื่อนพ้องบริวารญาติพี่น้องนั่นเองแปลว่าชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นจะมีความโดดเด่นในสังคมมากขึ้นมีการติดต่อมีสังคมกับบุคคลอื่นมากหน้าหลายตามากขึ้นการที่ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเรือนสหัชชะแปลว่าตัวคุณเองจะมีการติดต่อการสื่อสารการดิวนะครับในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับบุคคลอื่นมากขึ้นและยังสามารถที่จะมีแนวโน้มของการเดินทางนะครับค่อนข้างแบบเดินทางบ่อยอ่ะไม่ค่อยอยู่กับที่ถามว่าเดินทางไกลหรือทางใกล้จริงๆมันก็สามารถเดินทางได้ทั้งทางไกลและก็ทางใกล้แต่ส่วนมากจะเด่นในทางทิศทางของการเดินทางค่อนข้างบ่อยนั่นเองเนาะอันนี้ก็มีโอกาสที่ชาวกุมลัคนากุมอาจจะมีความโดดเด่นในท่ามกลางสังคมก็ได้นะครับออกสังคมบ่อยขึ้นมีในเรื่องของการติดต่อกับญาติพี่น้องนะครับดีขึ้นได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจาก สังคมดีขึ้นได้ด้วยนะครับและในช่วงของ 1-15 มีนาคมนี้ ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ครับอีกทั้ง ตามจริงมันจะอยู่นี้ประมาณเกือบอีก1ปีเลยนะครับก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเนาะเป็นตำแหน่งเรเทียลของดาวราหูด้วยดังนั้นเนี่ยชาวกุมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆกับในเรื่องของสังคมนะครับได้ดีกับวงสังคมมากขึ้นแต่จะดูอึดอัดใจเล็กๆน้อยๆในช่วงประมาณ 1-8 มีนาคมเนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูใช่ไหมครับมันคือความอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเขาเรียกว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อาจจะดูเหมือนกับมีความกดดันกับในวงสังคมเล็กๆแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าวันที่8มีนานะครับดาวมฤตยูจะย้ายออกไปทำให้ดาวประจำตัวนั้นเล็งกับดาวเกตุสุริยาตทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมมีโอกาสที่จะมีเหมือนกับสิ่งที่ดีเข้ามากับชีวิตกับวงสังคมเหมือนเดิมนะครับความโดดเด่นการชนะภัยแก่ศัตรูได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ที่เรามาดูในยะสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับคือดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธเนี่ยโคจรกุมกับลัคนาชาวกุม มันก็คือดาวแห่งการติดต่อการสื่อสารอีกนะครับการคิดการตัดสินใจการวางแผนบางสิ่งบางอย่างแต่คงต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสหัชชะและเรือนอาทิตย์และพุธเนี่ยเป็นการติดต่อการสื่อสารเนี่ยเข้ามาทับลัคนะครับของชาว กุมลัคนากุมดาวอาทิตย์มาจากดาวปัตตนิและดาวพุธมาจากเรือนมรณะและมาจากภพเรือนปุตตะแปลว่าชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความกดดันดาวเสาร์ก็จะเลื่อนขึ้นมาในภพ ประจำตัวนะครับในช่วงของวันที่1มีนาคมเนาะก็จะทำให้มีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจในช่วงแรกนิดหนึ่ง1มีนาเนี่ยดาวเสาร์จะมาจากภพวินาศนะครับเข้ามาทับลักกับชาวกุมเนาะก็จะเป็น ราศีต่อถัดไปที่ได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรกุมลักใช่ไหมครับอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีความรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับแล้วก็มีความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างในบางจังหวะในบางโอกาสแต่จะเป็นคนที่รอบคอบนะครับมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูเหมือนกับมีแผนการมีการคิดการตัดสินใจการวางระบบระเบียบต่างๆมักจะมี แผนการอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าอยู่ในเรือนราหูด้วยเป็นเรือนคู่มิตรเนาะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยที่ดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยมาทับกับดาวอาทิตย์จะได้คู่ธาตุไฟและมาทับกับดาวพุธก็คือคู่สมพลฤกษ์นะครับแต่ตามจริงมันเกินดังนั้นก็จะตัดเรื่องของคู่สมพลออกไปเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งที่ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงดาวอาทิตย์นะครับเป็นองค์เกณฑ์ดาวพุธเป็นอุดมเกณฑ์และดาวเสาร์ก็มากุมลักเป็น องค์เกณฑ์อีกนะครับทำให้ชาวกุมลัคนากุมได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับรวมทั้งหมด3ดวงที่กุมลัคนาทำให้ชาวกุมนั้นมีโอกาสจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมีโอกาสของการเริ่มต้นและการเปลี่ยนแปลงดังนั้นชาวกุมลัคนากุมอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับให้พยายามเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จและมีทางที่จะเดินต่อไปและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไม่หยุดยั้งเนาะก็ทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเจ็บป่วยนิดนึงนะครับเพราะดาวมรณะเขาโคจรเข้ามาทับลักกับชาวกุมอาจจะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสที่จะมีการเป็นเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องของสุขภาพบ้างเล็กน้อยนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องอะไรอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การแปรปรวนภูมิแพ้นะครับหรือในเรื่องของ ทานอาหารอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมีปัญหาเรื่องกระเพาะใช่ไหมครับหรือในเรื่องของการย่อยอาหารอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของภูมิแพ้อย่างที่บอกไปทานอาหารอาจจะเป็นพิษได้เพราะว่าในช่วง 1-15 มีนาเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะเป็นช่วง รอยต่อระหว่างฤดูหนาวส่วน ถึงฤดูร้อนถูกไหมครับอาจจะเหมือนกับอาหารแสลงอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับชาวกุมเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน อิทธิพลการเงินของชาวกุมก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ กุมเป็นเกษตรบดีเนาะอยู่ในเรือนการเงินและมีดาวศุกร์เข้ามาร่วม พฤหัสกับศุกร์ในช่วงแรกเนี่ยกุมกันเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค ดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนสุภะและมาจากภพเรือนพันธุ เข้ามาในเรือนการเงิน ถือว่าตัวคุณเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้การเงินเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเป็นอุดนะครับ ดาวศุกร์เป็นอุดในเรือนการเงิน และดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตร ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะครับ ในรอบ 12 ปีของชาวกุมจะได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลย peak time นะครับ ในช่วงประมาณ 1-15 มีนาคมนี่คือได้แบบเต็มๆ ดังนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับ ใครที่วางแผนอยากจะขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินอสังหาต่างๆนะครับ เป็นนายหน้าต่างๆ หรือว่าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดอะไรแบบเนี้ยก็ได้ทั้งซื้อทั้งขายนะมีโอกาสทั้งหมดเลย ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆนะครับ เป็นจังหวะใหญ่มากๆเลยสำหรับชาวกุมที่จะได้จับเงินก้อนโตนะครับ เพราะอีกไม่นานดาวพฤหัสบดีจะย้ายออกไปที่ราศีเมษแล้ว ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปที่ราศีเมษ ทุกอย่างจะเหมือนกับบรรเทาลงอ่ะ มันจะลดลงในช่วงเดือน ถัดไป ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามกอบโกยในช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถามว่ามาจากไหน อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นดาวการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ โหราศาสตร์ไทยเราจะตอบยากนิดหน่อยว่ามาจากไหนนะครับ อย่างที่บอกแหละว่าดาวศุกร์มาจากเรือนสุภะ แปลว่าการทำงานการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งก็นำมาซึ่งการเงินก็ได้ในสำหรับบางคนหนึ่งแล้วนะครับ ข้อที่2มาจากภพเรือน พันธุ พันธุแปลว่าบ้านหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาต่างๆ ก็คือพูดง่ายๆของบ้านรถที่ดินต่างๆนะทั้งซื้อทั้งขายแหละ คุณจะมีโชคมีลาภเรื่องการซื้อที่ดินขายที่ดิน ซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถนั่นแหละ แบบนี้เป็นต้นจะได้เงินก้อนแบบนี้เป็นต้น พฤหัสบดีมาจากภพเรือนลาภะและมาจากภพเรือนการเงิน การเงินก็เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมีการค้าขายการลงทุนได้เงินนะครับประสบความสำเร็จกำไรเป็นกอบเป็นกำเป็นช่วงพีคไทม์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ เรื่องถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องการงาน อิทธิพลการงานของชาวราศีกุมคือราศีพิจิกนะครับ ของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปเป็นประและราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุ ประมาณวันที่ 1-12 มีนาคม หลังจากนั้นดาวอังคารจะเลื่อนไปที่ราศีเมถุน เป็นภพเรือนปุตตะ เอาในช่วงแรกก่อน ช่วงแรกประมาณ 1-12 มีนาจะเป็นดาวอังคารที่อยู่ในเรือนพันธุนะครับ อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของ การเจริญเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าที่ดีนะครับ และเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วย ก็จะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นมีการงานที่อาจจะมีความมั่นคง มีการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งนะครับ หรือมีโอกาสที่จะได้ใน การเดินทางบ่อยๆด้วยนะครับอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการขับรถขับลาเพราะว่าดาวอังคารกับดาวมฤตยูจะมากุมกันในช่วงประมาณวันที่8มีนาจนถึงวันที่12มีนา8ถึง12มีนาประมาณ5วันนี้ดาวมฤตยูร่วมกับดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านหลักทรัพย์ความเป็นอยู่แล้วก็ในเรื่องของรถนะครับระมัดระวังจะมีปัญหาเรื่องรถเกิดขึ้นบางคนอาจจะได้ซ่อมรถซ่อมลาแบบนี้นะครับหรือมีปัญหาเรื่องของการเฉี่ยวการชนได้ขับรถต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูกับดาวอังคารคือการพลิกผันอย่างกระทันหันนะครับอยู่ในเรือนพันธุที่แปลว่ารถโดยตรงดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องระมัดระวังแต่ไม่ต้องกังวลนะครับบางคนแบบโอ๊ยแล้วอย่างนี้ฉันจะต้องขับรถไหมเนี่ยภายใน5วันไม่ต้องขับรถดีกว่าไหมไม่ใช่นะครับแค่หมายความว่าเราคงต้องระมัดระวังนะหรือต้องไปตรวจสภาพรถอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะถ้าเราไปตรวจสภาพรถอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ตรวจหรือใครตรวจมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ระมัดระวังการเดินทางอย่าใช้อารมณ์เพราะดาวอังคารหมายถึงหุนหันพลันแล่นคิดอะไรทำอะไรแบบว่องไวรวดเร็วเกินไปแบบนั้นเป็นต้นมฤตยูหมายถึงการพลิกผันก็เลยต้องเตือนนิดหนึ่งในเรื่องของการขับรถเพราะมันอยู่ในเรือนรถพอดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวอังคารนั้นเลื่อนไปที่ราศีเมถุนเหตุการณ์ที่บอกก็จะค่อยๆบรรเทาลงนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยจะมาอยู่ในช่วง12มีนาคมจะอยู่ในเรือนปุตตะบางคนอาจจะได้รถใหม่นะครับ อาจจะได้รถใหม่แบบนี้เป็นต้นหรือใครที่กู้ยืมเงินนะครับก็จะสร้างบ้านซื้อรถได้แบบนี้เป็นต้นก็ยังถือว่าโอเคหรือบางคนอาจจะไปรีโนเวทในเรื่องของบ้านรีโนเวท ทำรถใหม่สีรถใหม่นะครับซ่อมรถใหม่แบบนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับ แต่ก็จะเสียเงินนิดนึงนะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ความรักกันเนาะการงานนิดนึงเนาะการงานอย่างที่บอกไปการงานนะครับการงานดาวอังคารจะเลื่อนเข้าไปสู่เรือนปุตตะแปลว่าบางคนอาจจะได้งานใหม่หรือบางคนอาจจะมีโปรเจกต์มีการทำงานสิ่งต่างๆแบบนี้ครับอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จที่ดีมีการแบบเริ่มต้นริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องการงานก็มีโอกาสในโอกาสดีๆหรือใครเปลี่ยนงานก็มีโอกาสจะได้งานใหม่แบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะต้องมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องการงานเล็กน้อยแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวอังคารนั้นได้ร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูพักหนึ่งแล้วก็เดินลงมาก็ทำให้ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นภายหลังเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักของชาวกุมนะครับ ก็คือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรเป็นประและกุมลัคนาของตัวคุณเอง แปลว่าชาวราศีกุมลัคนากุมจะมีการติดต่อการสื่อสารกับคู่ครองคนรักมากขึ้น แต่จะมีระยะห่างระหว่างกันเล็กน้อย เพราะดาวพุธที่กุมกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็น มาจากเรือนมรณะด้วยนะครับ มรณะเข้าสู่เรือน ลัคนาและกุมกับดาว คู่ของคุณ ก็เลยเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนกับมีระยะห่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ตัวติดกันแหละ เพราะดาวคู่เข้ามาอ่อนกำลังลงทับลัคนาของคุณเลย และมีดาวเสาร์จากภพวินาศเข้ามากุมอีกต่างหาก ดังนั้นชาวกุมลัคนากุมควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของความกดดันนะครับ การ อยู่ห่างกันสักพักหนึ่ง การมีประเด็น การมีปัญหาในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของคู่ครองคนรัก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป รอให้ดาวประจำ ความรักของคุณคือดาวอาทิตย์เนี่ยเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนในช่วงประมาณกลางเดือน มีนาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนมีนาจะค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็บรรเทาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี 1-15 เป็นจังหวะที่คุณต้องใช้ความอดทน ความ วิริยะอุตสาหะนิดนึงนะครับ เพราะมันได้คู่ธาตุไฟมันจะร้อนอกร้อนใจนะครับ กับในเรื่องของความคิดต่างๆ การอยากได้คอมมิตเมนต์ การใช้อารมณ์ การหุนหันพลันแล่น การมีปากมีเสียงกันในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามลดช่องว่างตรงนี้ลงไปแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ ยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดี ขอให้คุณอดทนได้นะครับ ในช่วงประมาณหลัง 15 มีนาคมไปเนี่ยกลาง เดือนจนถึงปลายเดือนมีนาอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ